บุฟเฟ่แบบใหม่สุกี้ยากี้สไตล์คันไซ จากร้าน Yuu Dai Premium Yakiniku พร้อมเสิร์ฟให้คุณลูกค้าได้ลิ้มลองแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟความอร่อย ให้คุณลูกค้าได้ลิ้มลองกับต้นตำรับสุกี้ยากี้สไตล์ญี่ปุ่นแท้ๆ เสิร์ฟพร้อมกับวัตถุดิบคุณภาพพรีเมียม สุดฟินเหมือนไปกินที่ญี่ปุ่นเลยสำหรับวิธีการทาน ทางร้านจะเสิร์ฟหม้อสุกี้ให้สำหรับคุณลูกค้า จะมีพนักงานทางร้านมาทำให้เป็นตัวอย่างสำหรับหนึ่งคำแรกค่ะ ลำดับแรกเอามันเนื้อลงไปในหม้อสุกี้เลย ผัดกับหัวหอมใหญ่ และราดซอสสุกี้ลงไปแบบขลุกขลิก หลังจากนั้นวางเนื้อลงในหม้อสุกี้ค่ะ ระดับความสุกแนะนำว่าให้ใช้ความสุกแบบปานกลางหรือแบบมีเดียม พอเนื้อสุกแล้ว สามารถนำขึ้นมารับประทานกับไข่ดิบได้เลยค่ะ สุกี้ยากี้สไตล์คันไซ รสชาติของซอสจะมีความหอมกลมกล่อม เข้ากับเนื้อพรีเมียมของทางร้าน ยิ่งถ้าได้ทานกับไข่แดงดิบแล้วแล้วก็สุดฟิน นุ่มลิ้นละลายในปากเลยค่ะ สำหรับสุกี้คันไซสไตล์ญี่ปุ่น สามารถเลือกทานได้แบบบุฟเฟ่ต์ทั้งหมด 3 ราคาค่ะ 1. 590 บาท 2. 890 บาท 3. 1,290 บาท สำหรับคุณลูกค้าที่มาทานที่ร้านยูไดสามารถเลือกทานได้อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะคะ จะเลือกเป็นสุกี้ยากิสไตล์คันไซ หรือเลือกเป็นปิ้งย่างยากินิกุจากร้านยูไดสามารถเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นค่ะ พร้อมเสิร์ฟความอร่อยของสุกี้ยากิสไตล์คันไซ หรือจะเป็นปิ้งย่างยากินิกุได้แล้วที่ร้าน Yuu Dai Premium Yakiniku สามารถสำรองที่นั่งได้ผ่านทาง LINE Official @yuudai หรือจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ 063-964-5398 คุณลูกค้าสามารถมารับบริการได้ที่ร้านยูไดทุกวัน เวลาเที่ยงวันจนถึง 3 ทุ่มนะคะ แล้วมาลิ้มลองความอร่อยของสุกี้ยากิสไตล์คันไซ และปิ้งย่างยากินิกุที่ร้าน Yuu Dai Premium Yakiniku กันนะคะ